สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยครัวพาเลาะนะครับ มื้อนี้ก็พอละครับ พาลูกไปเที่ยวเนาะ ศูนย์พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ วันหยุดครับมื้อนี้วัน ก่อนอื่นกะขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้น้ำได้เด้อครับเด้อ เอา นี่ได้ออกเดินทางแล้วครับตอนนี้ สามโมงเช้าเนาะครับเนาะสามโมงเช้าเก้านาฬิกา จากสิไปฮอด สถานที่ไปก็ยังบ่รู้จักอยู่ครับถามซีดีเอาเนาะ ทุกมือนี่เขาต้องใส่ จี พี เอส ครับ ซีดีพาไปเนาะเอาโอเคครับว่าเราก็ไปน้ำกัน ไป โอ้สวยงามมากเลยครับนี่ ดูครับดูโอ้ นี่ปลาอะไรเนาะ โอ้เหมือนปลาทู ปลากล้วยหางเหลือง โหเหมือนทะเลเลย นี่ปลาอะไรเนาะดูก่อน ปลาม้า ใช่ไหม ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆอันนี้ปลาอะไร ปลา ปลายี่สก นี่ครับปลายี่สกโอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้เนาะ แกะกลับมาแล้ว ว้าว อันนี้ปลาอะไร ปลากระโห้ ดูครับปลากระโห้ นิ่งมากเลย บ่ไหวจริงเลย ไปดูปลานี้ปลาอะไรเนาะโอ้ปลาเล็กอะไร ปลากาย สอง โอ้โหอยู่ข้างในผมบอกออกมาเลย ปลาฟ่อนงูเห่า ปลาอยู่ไหนล่ะตัวปลา ไม่เห็นตัวปลาเลย โอ้โหปลาอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาดูชื่อปลาก่อน โอ้ปลาปากลอยนิ่งๆเลยโอ้สวยงามมากเลยครับ ดูปลาเอิญ ปลาน้ำเงิน มีปลาน้ำเงิน อ๋อปลาสะงั่ว ปลาสะงั่วเนาะ ปลากระแห ปลาปากเปียนปลาเรือนไฟ ปลาเรือนไฟโอ้ไฟ ปลายี่สกโอ้แล่นน้ำก้นกันโอ้ลอยน้ำก้นกันลิงๆเลย โอ้เอาตัวใหญ่อยู่บ้านมาปล่อยใส่พวกนี้เนาะ ตู้นี้ใหญ่มากเลย โอ้ปลาปากเลย นี่นะครับปลาน้ำโขง แต่ละชนิดก็สมาร่วมกันชนิดนะครับ นี่ปลาเอิญนะครับนี่ปลาเอิญหรือว่าปลายี่สก ปลา อันนี้ปลาสะงั่ว ปลาขบเหรออะไรเนี่ย ดูครับเลยโอ้ปลาเอิญหลายตัว โอ้ดู อันนี้ปลาอะไรอ่ะไม่รู้นะเป็นขบวนโอ้ ตัวใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นปลาขบ ปลาสะงั่วจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ ดูทางนี้ครับ มาแล้ว ปลาเดินไฟ โอ้ปลาเอิญน้อย ปลาเอิญครับปลาเอิญ โอ้ละลอยน้ำกรดกับลิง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 เลยหน่อย อันนี้ปลาเอิญเล็ก หรือว่าปลายี่สกไทยนะครับปลายี่สกไทย พัน พันปลาแม่น้ำโขงนะครับเนาะเพิ่นก็สิมาร่วมกันที่นี่ อันนี้ปลาเดินไฟอันนี้ปลาป่า หรือว่าปลาตะเพียนนั่นแหละครับ ดูครับดู ดูครับดูดูโอ้ มีพญานาคความ พญานาค ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
แม่ไปออกมาก่อน
บาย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 ไปแล้วครับ โอ้ป่า
ทำไมไม่มีนางเงือก นางเงือกตัวใดนางเงือก
ปากเหมือนปากปลาจระเข้ปากเหมือนจระเข้เลย โอ้มาแล้วตามก้นกันมาแล้วเนี่ย โอ้ลูกก็มาด้วยพ่อกับพ่อแม่ลูก โอ้โหเรียงแถวกันมาสวยงามเลยครับเนี่ยดู เนี่ยครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายพิพิธภัณฑ์ ปลาปลาอะไรอ่ะปลาอะไรปลาอะไร นู่นไปไปไล่มาไปมาไล่ปลาตัวน้องนาหน่อย
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรลูก
ปลากา ปากกาเอาปากกาทวน สัตว์น้ำขนาดเล็ก
โอปอว่าบ่
วานนอปะ นี่ครับปลาปาก ปากหนวด ปลาปากหนวดปลาปากเปียน
ปลาอย่าง
ปลาเอิญ
ตัวกลมๆค่ะ
ปลาว่าตัวนั้น
ปลา
ปลาว่าว่าชะอีนะปลาชะอีนะตัวกลมๆปลาเอิญตัวน่ะ
ไปปิ้งคือสิมันน่ะ
โอว่าชะอีน่ะว่าชะอี หลังจากเขาเบิกปลาเบิกอย่างเรียบร้อยแล้วครับกันนะครับ ดูสวนดอกไม้ครับโอ้สวยงามมากเลยครับ เพิ่นมา ถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกเนาะ ศูนย์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย
โอ้ฮอดดอกงามของเขาเลยปลูก หลายๆไร่เนาะ
แมนครับแมน
ตะเบิง
ดอกสีม่วงสีนี่มันงาม แต่ว่าพื้นที่มัน ไม่เยอะนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีครับ